หลุมสิวตื้นขึ้นได้ด้วยโปรตีนตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่มีปัญหารอยแผล รอยแดง และรอยดำจากหลุมสิวต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ รู้หรือไม่คะว่าในเซลล์ผิวของเราจะมีโปรตีนประเภทหนึ่งที่มีโครงสร้างของกรดอะมิโน ที่สามารถกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของเซลล์ ช่วยสร้างเนื้อเยื่อทดแทนเซลล์ผิวที่ถูกทำลาย และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำหน้าที่สมานแผลให้กลับมาเป็นปกติ โปรตีนที่ไซกำลังหมายถึงนี้คือ Epidermal Growth Factor หรือ อี จี เอฟ นั่นเองค่ะ ปกติแล้วร่างกายของเราจะผลิต อี จี เอฟ ได้เองตามธรรมชาติ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ปริมาณของ อี จี เอฟ จะลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เซลล์ผิวซ่อมแซมได้ช้าลงนั่นเอง เมื่อไหร่ที่คุณเห็นสัญญาณแห่งริ้วรอย ผิวเริ่มแห้ง ขาดน้ำ เกิดฝ้า รอยสิวหายช้า นั่นแหละค่ะ แปลว่า อี จี เอฟ ในผิวของคุณเริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะไซมีข่าวดีมาบอกเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมสารสกัดที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับ อี จี เอฟ มากที่สุดเลย นั่นก็คือ เอช เอช Oligopeptide วัน ค่ะ ที่ออกแบบมาให้ทำหน้าที่คล้าย อี จี เอฟ เลยนะคะ คือสามารถช่วยซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อและการสมานแผล ช่วยสังเคราะห์คอลลาเจนได้เป็นอย่างดี Oligopeptide วัน ตัวนี้จึงเหมาะมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลุมสิว รอยแผล รอยแดงจากสิวค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อี จี เอฟ หรือ Oligopeptide วัน ให้พิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า อี จี เอฟ ใส่จะให้ทีมงานส่งคำแนะนำไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ